สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเช้า and morning
ครับ
แงกบอกเมียมาตันรถกูเฮ็ดหยัง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนยามมื้อเช้า เป็นวันที่ใกล้จะวันโชคดีของ เอฟ ซี วันวันใกล้วันหวยออกแล้ว ขอให้ทุกท่าน จงฟังนะ จงมีสติ อย่าซื้อเยอะกะว่าเงินหมดก็พอ <laughs> ซื้อเลข จงมีสติ จงมีสตรัง
ซื้อแม่นหมดโลด
ช่วงนี้ช่วงโควิด ซื้อน้อยๆ แต่ซื้อนานๆ
บ่เลขพ่อเราดอก
ตราบใดเขาบ่เซาขายก็ซื้อไปโลด มันต้องมีมื้อนึงเป็นของเฮาผู้ใดถ้าผู้ใดมักซื้อ ถ้าผู้ใดบ่มักซื้อก็แล้วไป
มึงเหยียบมาไวไวมึงมาหักเขานี่ซั้นบ่
เออก็อยากตัดหน้าคนรอเนาะ
พ่อซุบ่เคยเห็นซั้นบ่คนหล่อ
ไป แล้ว
ซากุระ
แล้วตั้งใจซื้อให้นี่
นี่ก็คือยาเซ็กอีกชนิดหนึ่งนะครับ มันซื้อมาให้เด็ก
ไปไปเช่นเอาสองผัวเมียน่ะคนละอันไม่เอาเหรอ
ว้าย
อ๋อแตก
นั่นสิแตกลงไป ได้ยินบ่
น้ำสาวน้ำมาแรง
ยืมกันใหม่ๆมันสิตักของ
มาผู้ใดบอกเจ้า
แค่ของบาดมาอยู่นำกันแท้ๆก็สิ
มาแล้ว
พ่อ
เดี๋ยวลงซื้อได้หรอ
ยืมกันมาอีก บักผ้า
ประเดี๋ยวจะได้ซื้อไหม
สาไปเยอะ
ซุมความจำสั้น ซุม
ที่ปอบแบบใส่
นั่นอีปอบกาบใส่ไว้เหอะพวกจำชื่อผัวบ่ได้ความจำสั้น ซุมบ่กินปลา
อืมเจ้าเนี่ยกินปลาซะเมื่อกินปลานะปลาบ่เป็นหัวบ่ฉลาด
ปลาอหย่างบ่มีหัว
ปลาไห่
พริก ตัดหัวออก
ปลาหยัง
เลยบ่มีหัว
เออถือของมึงนั่นล่ะ อยู่นี่เหรอ
สารปู สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้กินแซนด์วิชแบบ ฝรั่งก็
ทำไมจะเห็นมันกันเอง
มันไม่เข้ากับใบหน้าแน่มื้อนี้
หวานนะ
มื้อใดเมียก็คุ้มกินให้กินได้สมปะน้อย
มึงหนาคือกู
หลับก็หวังนะกินแซนด์วิชเลย
เรากำลังเดินทางไปราชบุรี สิไปเหมาสวนมะพร้าวครับ ราชบุรีมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวมันหลาย เราสิเดินทางไป
ว้าย
หัวลุงเสียงไม่ได้แซงมา
ว่าไม่เงี้ยฝนนี่
หากบหากบ
เมื่อคืนนี่กินไปแล้ว สองหมาก
มาอย่าง
ยาม ไปราชบุรีเลยมื้อนี้ว่าซั่น
ว่าหาว่า เอฟ ซี เข้าใจผิด เหมาสวนว่าฉันกล้าบอกเนาะ เหมาหมดประเทศไทยหรือว่าฉัน
มาดูแต่เราดูไม่เงินใจ
เวลาบุรีเฮา ถ้าเกิดไปฮอดมันบ่มีเด้ เขาเจ้าคนอื่นเหมาไปหมดได้เฮ็ดจังได๋
เหมาไป เสกันน้ำซื้อแม่นฮอดหั่น
เครื่องมีบักพร้าว กินแล้วมันคือคักอีหลีวะ
เออ
ขวมไปแม่นประเทศลาวพุ่นเด้
อยากกินบ่อยาก ฮะ
ประเทศลาวมีแต่บักพร้าว ต้นใหญ่ๆบักพร้าวโบราณนั่นน่ะน้ำซุ่มนั่นน่ะมันคัก
โอ้ย โอ้ย น้ำโบราณบ่บ่ซ้ำมันสายัณห์โบราณหรอจ๊ะ
น้ำบักพร้าวนี่สิให้มันแซ่บคือน้ำบักพร้าวบ้านบ้านเฮาเด้บ่บักพร้าวน้ำหอมเด้ น้ำหอมนี่ข้อยว่ามันบ่แซ่บ แต่ว่าบักพร้าวใหญ่ที่ต้นสูงๆน่ะ
จ้ะ
ข่านี่ปัดโธ่ กินแล้วแข็งแรง ฮอดปีหน้าพู้น
ของแข็งเหรอ
ต้นบักพร้าวน่ะแข็ง
สิว่ายัง กินยัง
เราก็กินก็คือกับแกง
น่ะ
ไอ้ยัง แม่นบ่ยัก แข็งอยู่วะ
แข็งใจมัน
แม่นวะ
เว้ย ไหล
ไปก่อน ไปฮอดบ่มีก็อย่าว่ากันเด้อ
ประกาศ ผู้ใดมีน้ำบักพร้าว
มาขายให้สายัณห์
เอามาขายเลยครับ ผู้ที่ทั้งกินทั้งอาบ
บ่แซ่พร้อมอ่ะ
เดี๋ยวก็แซ่ละเทลงอ่างใหญ่ๆแล้วก็ ลงไปแซ่โลด
ก่อนจะแซ่ไปล้างหน้าก่อนบ่
ก็มุดน่ะสาหัวพร้อม
ไปบำรุงนะ
บำรุงหน้าก่อนบ่
เขาว่า เอาไปล้างน้ำมา ไม่ดีก็
แปลว่ามะพร้าวล้างหน้าบ่ดี
มันดียังไงเขา เขาคือหลังน่ะ
ล้างหน้าแล้วหน้าใสเด้อ
แต่ใส่ดูแต่ว่า เอาขนังใส่อีก
เอา เอาน้ำหอมอบใส่น้ำบ่
ใส่น้ำหอม
พอพอดูเฮ็ดจังได๋
มาเก็บแบบ
กำลังเดินทางนะครับสิไปหาหยอกผู้เฒ่าอีก
มันซื้อมะพร้าวอ่ะดีใจเบิด
บักพร้าวสั่งไว้แล้ว
มา
ไอ้น้องฟ้าสั่งไว้แล้วให้แล้ว
เบอร์
เอาแมงหมดสวน
เหมาส่วนหรือเปล่า
อ้าว ฟ้าขายบักพร้าวมาก่อนนี่
เอาเอาไว้สำเนียงก็น่าจะคลิปตอนเช้านี่เซฮัลโหลตอนเช้า ขอให้ทุกคนมีความสุขการเดินทางทำงานด้วยจ้า
เดี๋ยวสิไปหยอกผู้เฒ่ามาลงคลิปให้เบิ่ง
สวัสดีครับ
ฮักสุคนเด้อวาเลนไทน์ I love you
ก็ทำแบบนี้แล้ว
สามนิ้ว
สวัสดีครับ
เอาดูด
เจ้าตัวดูด
อ่ะ ดูดที่ไหน
เจ้ามักดูดเนาะ แดกน้ำมะพร้าวแล้วดูด
ดูดตอนนี้มันเสียบ
บ่ดูดเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ต้องเอาดูดตัวเอาหลอดมาล่ะ
ดูดก็ไม่ได้กิน
เหลือใจ ที่อ้ายไว้ใจน้องนาง
สี่นาทีแล้ว
ทุ่มเท น้องทุกอย่าง งามแต่ว่าดอก
จาน
ดอกจานบานสะพรั่ง หน้าแล้ง